ระวังลมนะ ไหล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 
รู้สึกไงคะครู
อ่าการการที่ลงระดับสูงเนี่ย แล้วก็การ safe เรานะครับ การที่เบาะมัน safe เนี้ย safe ได้ดีแล้วอ่าเป็นเบาะที่สองชั้น เวลาเราลงมาเนี่ย ลงมาถึงชั้นสองพอลงชั้นสองปุ๊บมันก็เกิดความยืดหยุ่น แล้วอ่าเขาก็จะดีดตัวเราขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ คือการ safe ได้ดีนะครับ
ขอบ
ก็นุ่มนุ่มนุ่มครับไม่ไม่แข็งกระด้างแล้วไม่ไม่แรงลมที่ส่งเราเนี่ยมันจะไม่ดีดเราขึ้นไปสูง
อ่าค่ะมี absorb shock
นะครับแล้วเบาะเขาจะ ห่อ safe ตัวเราได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากพี่คุณอะไรคะครูอะไรคะ
ครับผมครับ ผมกิตครับสมกิตรอดพันธ์ครับเทศบาลนครแหลมบางครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูเกียรติขอบคุณค่ะ
ครับครับ